โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ คือวันนี้นะครับทุกคนเรามาอยู่กันในเกม EXOS Hero นะครับทุกคนเป็นเกมแนว อาร์ พี จี Fantasy คือภาพโคตรสวยนะครับ เพราะตัวเกมเนี่ยใช้กราฟิก สาม ดี ทั้งหมดนะครับทุกคนและเปิดให้บริการโดย ไลน์ เกมนะครับคือเกม EXOS Hero เนี่ยพี่เนี่ยได้เล่นมาสักพักแล้วนะครับทุกคนก็คือทุกคนดูดิคือตัวละครเนี่ยเขาอลังการมากนะครับดูทุกคนดู คือภาพโคตรสวยนะครับดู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 โอ้โคตรเฟี้ยวอันนี้คือแค่หน้าตัวละครนะครับทุกคนและเกม EXOS Hero ถ้าใครโหลดมาตอนนี้นะครับเขาแจกทองมากกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านนะครับและแจกเซตเนี่ยอีก สามพันห้าร้อย อันนะครับทุกคนพร้อมยังให้คูปองย้อมสีตัวละครอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบนะครับคือเยอะนะครับทุกคนและยังไม่หมดแค่นี้นะครับบัตรสุ่มว่าจ้างประเทศอีก สามสิบห้า ใบนะครับและยังไม่หมดแค่นี้นะครับทุกคนยังมีสิทธิ์ว่าจ้างขั้นสูงได้ฟรี สองร้อยยี่สิบ ครั้งนะครับทุกคนคือเยอะมากๆนะครับคือเดี๋ยวพี่เนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปสุ่มกาชานะครับทุกคนนี่มาตรงนี้เลยว่าจ้างก่อนที่ผมจัดคลิปเนี่ยผมสุ่มไปแล้วสิบครั้งนะครับทุกคนผมมีทั้งหมดอ่าร้อยครั้งตอนแรกนะครับตอนนี้ผมเหลือเก้าสิบครั้งนะครับผมก็จะเอาให้ได้เทวตำนานตัวใหม่ล่าสุดของเกมนะครับก็คือมิตตี้ที่เทพที่สุดนะครับทุกคนผมบอกเลยถ้าทุกคนโหลดมาแล้วเล่นเนี่ยต้องเอาตัวนี้ให้ได้นะครับทุกคนมาเดี๋ยวผมจะเริ่มสุ่ม step ที่สองก่อนเลยไป ไป จะได้อะไรวะ เฮ้ยมาถึงได้เลยปะเนี่ย โอ้ไม่ใช่ ไป skip skip โอ้โหได้หมัดได้หมัดเพลิงไฟนะครับตัวนี้ผมมีแล้วนะตัวนี้ผมมีแล้วตัวนี้ก็เทพเหมือนกันนะครับทุกคนโหดูดิอลังการมากนะครับนี่คือการสุ่มแบบอลังการคือเข้าใจว่าผมเติมไปเนี่ยคือถึงจะไม่ได้ตัวละครผมก็รู้รู้สึกคุ้มนะครับทุกคนต่อ โอ้โห นึกว่าจะได้ไปดูดิอลังการมากทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนักดาบอันนี้ผมยังไม่ได้ ห้าดาวด้วยว่ะ เอาว่ะเอาว่ะอันนี้คือตัวละครที่ผมเทพที่สุดใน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 ที่เปิดมานะครับทุกคนไปยืนยัน เปิง นี่นี่นี่โบนัสบวกหนึ่งโอเคผมจะเปิดต่อเลยนะครับผมต้องได้ตัวนั้นนะ ถ้าไม่ได้ผมไม่นอนอะ โอ้โหได้ตัวเดิมมาถึงเปิดปุ๊บได้ตัวเดิมปั๊บไปครับไปต่อ เฮ้ยเฮ้ยได้ตัวอะไรเนี่ย
Stop until I complete my revenge.
โอ้โหได้เอมม่า
My hatred blazes.
โอ้โห ได้เอมม่าว่ะยืนยันไปก่อน เหลืออีกอันหนึ่งอันนี้คือถ้าผมว่าจ้างหมดผมน่าจะได้นะไป โอเค แอนิเมชันแอนิเมชันแอนิเมชันโคตรเฟี้ยวทุกคนหวังว่ารอบนี้ผมจะได้นะครับ ไป เฮ้ยโอ้โหนึกว่าได้ ได้ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ใช่ปะวะ เชี่ย แอนิเมชันโคตรอลังการ โอ้โห เหมือนผมดูหนังอะเหมือนผมดูหนังอยู่ตอนนี้ผมกำลังดูหนังสั้นอยู่อะคือคือแบบเขาใส่ใจทุกรายละเอียดเลยเนี่ย ผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมได้แล้วเพราะว่ามันอลังการขนาดนี้มันน่าจะได้แล้วแหละไม่ให้กดไม่ให้ผมกด skip ด้วยนะ
저의 두 손은 끝이 버려진 얼음 칼을
เนี่ยไง เ
Snow falls.
นี่นะครับทุกคนก็คือมิตตี้นะครับเทวะตำนานตัวแรกของซีซั่นสี่นะครับทุกคนซึ่งผมได้มันมาครอบครองแล้วนะครับพลังโจมตีเนี่ยหกร้อยสามสิบสี่นะครับพลังป้องกันเกือบแปดร้อยนะครับแล้วก็ เอช พี เนี่ย แปดพันหนึ่งร้อย นะครับทุกคนคือโคตรโหดเลยนะครับโอเคนะครับทุกคนและยังไม่หมดแค่นี้นะครับก็ยังมีกาชาให้เราเนี่ยเลือกสุ่มอีกหลายแบบนะครับทุกคนเห็นไหมครับว่าจ้างขั้นสูงนี่ตัวละครใหม่ๆก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้ทุกๆคนดูสักครั้งนึงนะครับไป โอ้โหอลังการมากทุกคน
A new companion has arrived.
เปิ้ง โอ้โหไม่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 ใช่ผมสุ่มเล่นๆได้อะเนี่ย เฮ้ยได้ไหมเนี่ย
You thought you could defeat me.
เฮ้ยได้ตาเดียวอ่ะได้วาลานะครับทุกคนก็คือตัวละครก็ค่อนข้างค่อนข้างโหดนะทุกคนดูดู stat นะครับก็ค่อนข้างโหดนะครับในซีซั่นสี่นี้นะครับอัปเดต Fallen Sky นะครับได้มีอัปเดตใหม่เยอะแยะมากมายนะครับมีฮีโร่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับก็คือการลอนลูน่าเมลิซ่าและอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับโอเคนะครับทุกคนสำหรับถ้าใครโหลดเกมมาในช่วงนี้นะครับในช่วงซีซั่นสี่นะครับเกมเนี่ยเขามีการแจกของเยอะแยะมากมายนะครับได้แจกฮีโร่ได้แจกหลายๆอย่างเลยครับซึ่งถ้าใครโหลดมาปุ๊บต้องดูตรงนี้เห็นไหมครับคือกล่องจดหมายนะครับเห็นไหมครับอ่าแล้วเราก็เลือกรับเลยนะครับรับทั้งหมดเลยก็ได้นะครับเราก็จะได้ฮีโร่ที่แบบไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะครับทุกคนนี่เรียบร้อยฮีโร่แบบแจกก็เทพนะครับทุกคนนี่เห็นปะได้ถึงห้าดาวเลยนะครับเชียร์คานนะครับทุกคนเป็นฮีโร่ใหม่เหมือนกันนะครับโอ้โหดูพลังโจมตีดิ โคตรเยอะนะครับไปกดยืนยันเลยโอ้โหได้หลายตัวด้วยทุกคนได้มากี่อีก โอ้โหพลังโจมตีก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เฮ้ย ได้นักกล้ามว่ะ
Sky from the resort feels more special.
ได้เกณฑ์ด้วยนะครับ อุ้ย
Still pretty good, right?
เอช พี เยอะมากนะครับเป็นตัวแท้งนะเนี่ยตัวเนี้ย ผมว่าตัวนี้ตัวเวทแน่เลยน่าจะเป็นพลังโจมตีเยอะ หรือเปล่า นี่นะครับทั้งหมดสี่ตัวนะครับถ้าโหลดเกมมาช่วงนี้จะได้แจกของรางวัลตามนี้นะครับทุกคนแล้วก็เหลืออีกอันนึงนะครับเรากดรับตรงนี้นะครับแล้วเราก็เลือกตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่เราแบบอยากได้นะครับผมก็จะเลือกตัวเป็น ตัวไหนดีตัวนี้ดีกว่าตัวนี้เฟี้ยว นี่ไป
The spearhead leads the way we charge on.
โอ้โห เรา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 เลือกได้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ได้แค่ตัวเดียวนะครับทุกคน ไป และยังไม่หมดแค่นี้นะครับทุกคนสำหรับการอัปเดตของซีซั่นสี่นะครับยังมีการเพิ่มเนื้อเรื่องใหม่เข้ามามากมายนะครับให้ผู้เล่นเนี่ยได้ประจนภัยและอินไปกับเนื้อเรื่องหลักของเกมนะครับและประเทศใหม่ที่ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับก็คือพีดาร์นะครับทุกคนและนี่ก็คือประเทศใหม่ที่เขาอัปเดตเข้ามานะครับก็คือพีดาร์นะครับทุกคนนี่เราเดินเล่นได้ด้วยฮะโอเคนะครับทุกคนก่อนที่เราเนี่ยจะไปบวกกันนะครับเดี๋ยวพี่เนี่ยจะพาไปจัดการฮีโร่นะครับแล้วก็ไปเพิ่มเลเวลของที่ผมเนี่ยเพิ่งสุ่มมานะครับทุกคนไป นี่เลย
To me, victory is a journey.
นี่นี่นี่มิตตี้ที่ผมเพิ่งที่ผม
I was able to.
ที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับเทวตำนานตัวใหม่ของผมนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มเลเวลไปก่อนอ่าไป ผมเพิ่มยาวๆอ่ะผมเพิ่มจนเวลตันอ่ะ ไป ไปครับเดี๋ยวผมเพิ่มให้สุดเลยดีกว่าไปเพิ่มเลเวล ไป ยาวๆยาวๆ และซีซั่นนี้นะครับทุกคนถ้าใครขยัน login นะครับมันเป็นกิจกรรม login นะครับทุกคนมีโอกาสได้แลสไอวิวัฒนาการฮีโร่เฉพาะนะครับเป็นวัตถุดิบที่ไว้อัปเกรดฮีโร่ให้มันดูโหดดูเท่ขึ้นนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมจัดทีมเรียบร้อยแล้วนะครับนำทัพโดยมิตตี้นะครับหรือว่าเทวะตำนานที่ผมเนี่ยเพิ่งสุ่มได้มาเมื่อกี้นี้นะครับทุกคนมาทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปต่อสู้นะครับทุกคนมาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเล่น chapter นี้นะครับก็คือการบุกของไฮยีน่านะครับผมชอบกระทืบไฮยีน่าอยู่แล้วนะครับไปมาครับทุกคน โอ้โหดูตัวตัวละครผมแต่ละคนแต่ละตัวดิโคตรโหดไปคูณสองเลย เปิ้งเปิ้ง
I hate working for free.
โอ้โหแอนิเมชันโคตรโหดถึงเวลากันแล้วนะครับทุกคนที่เราเนี่ยจะมาเล่นเกมนี้กันนะครับทุกคน
This is an expensive lesson!
อ่ะเพิ่งเข้ามาอ๋อ wave สองอันนี้คือ wave สองนะครับ โอ้โห
I hate working for free.
อือหือ อือหือ
Brag if you survive.
เปิ้ง
I order your existence to fade.
ตึมโอ้โห ทีเดียวตาย โคตรโหดมิตตี้สุดที่รักของผมนะครับเฮ้ย ไป นี่มาแล้วดาบใหญ่ดาบใหญ่ ตูม ปิดฉากด้วยมิตตี้เปล่า นี่ปิดฉากด้วยมิตตี้ โอ้โหโคตรเฟี้ยวโอ้โห ชนะใสๆนะครับทุกคน
Did you think you could win?
เรียบร้อย victory ก็คือผ่านนะครับเรียบร้อยโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับซีซั่นสี่นะครับเขามีแจกของรางวัลเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับถ้าใครยังไม่เคยเล่นก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง App Store แล้วก็ Play Store นะครับหรือว่าลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ